โอเค เริ่มจากศีรษะนะครับ ศีรษะอยู่ตรงนี้ ใบหน้าจะเห็นไหมเนี่ย
อืม
เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวดูอย่างอื่นก่อนนะครับ ดูยากนะ
อืม
เครื่องใหม่จะสู้เครื่องเก่าไม่ได้ กลายเป็นตอนนี้ดูยากมากครับ หัวใจเต้นดีนะครับ หัวใจ
น้องไม่ลงน้อง
หัวใจเต้นดีนะครับ ข้อหารดี ไตดี ตับดี หน้าท้องไม่รั่ว ขาครบสองข้างนะครับ จนถึงเท้า แขน ข้างนี้มี แขนอีกข้างก็มีกระดูกสันหลัง ไล่จากต้นคอ ถึงก้นกบ ไม่มีก้อนหรือซิสโผล่มานะครับ
น้องลูกน้อง
เพศ
ลูก
ผมบอกเพศไปบ้างยังครับ
ยังเลย
อืม หนีบขาเลยอะ แต่ถ้าให้อ่านอ่านผู้หญิงนะครับเนี่ย
อืม
เนี่ยมันมีขีดเขียวขาวนี่คล้ายเป็นแคมนะครับ ตรงเนี้ย
อืม
ก็คือว่านี่เป็นขา เดี๋ยวถ้าย้อนมาจะเห็นว่าเป็นขา จะเป็นขาสองข้างเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ย เป็นขาสองข้างมาอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วพอเลื่อนมาจุดเนี่ยจะเริ่มเห็นขีดๆตรงนี้เป็นแคมนะครับ
อืมอืม
เนี่ยตรงนี้ก็ชัดว่าเป็นขีดขีดขาวๆนะ เป็นแคม ก็ยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมดูให้นะครับ
อืม
เครื่องนี้มันก็เครื่องใหม่จะกลาย แต่ก็น่าจะไม่ผิดนะ เห็นเป็นขีดขีดขาวๆเป็นแคมนะ ก็อ่านแคมไปเลยแล้วกันนะครับ กระดูกสันหลังไล่ไป
ไม่มันจะไม่มีอะไรงอกมาใช่ไหมหมอเป็นแคมเชื่อ
ใช่ครับจริงๆมันอาจจะถ้ามันไม่มันไม่งอกหรอกคือถ้ามันมีแต่มองไม่เห็นกันนะบางทีเขาหนีบๆนะครับแต่ว่าปกติแล้วถ้าเห็นแคมมันไม่น่าจะผิดนะครับเนี่ยดูกี่ทีกี่ทีไม่ใช่ภาพลวงตา
อ่า โอเค
แต่ไม่ใช่ถ้ากลายเป็นผู้ชายก็ไม่ใช่ว่าเออมันงอกมาได้มันงอกไม่ได้คือเรื่องนี้ไม่มีเราจะงอกขึ้นมาได้คือถ้ามันมีถ้าวันนี้เรามองไม่เห็นกันนั่นเอง
<laughs> มันหนีไปฮะ
ก็ดีทุกอย่างเรียบร้อยดีรกไม่ต่ำนะครับน้ำหนักลูกวันนี้ ประมาณ